แอฟทักษอรโพสต์ภาพผีสาวหลอนฮาโลวีน นนกุลเข้ามาเม้นคำตอบแอฟทำกรี๊ดสนั่น เรียกได้ว่าเทศกาลฮาโลวีนในปีนี้ดูจะคึกคักและตื่นตาตื่นใจอย่างมากค่ะ เปิดแพลตฟอร์มไหนๆก็เห็นคนมาแต่งผีหลากหลายรูปแบบเต็มไปหมด รวมถึงเหล่าคนบันเทิงที่มักจะพากันแท็กทีมมาสร้างสีสันในเทศกาลนี้เป็นประจำทุกปี พากันหาชุด costume ต่างๆมาจัดหนักจัดเต็ม แปลงโฉมเป็นตัวละครหรือผีต่างๆมากมาย ไม่ว่าจะภาพยนตร์ นิยาย การ์ตูน หรือแฟนตาซีค่ะ อย่างล่าสุดอีกหนึ่งนางเอกสาวที่ไม่พลาดจะแปลงโฉมในเทศกาลนี้ด้วยก็คือแอฟทักษอรที่เธอได้โพสต์ภาพตัวเองบนอินสตาแกรมส่วนตัวแปลงโฉมเป็นผีสาวในวันฮาโลวีนพร้อมระบุแคปชั่นเป็นภาษาอังกฤษซึ่งแปลเป็นไทยได้ว่าฉันจะไม่ทำร้ายคุณและต่อมาค่ะพระเอกรุ่นน้องคนสนิทอย่างนนกุลชานนท์ได้โผล่มาแสดงความคิดเห็นโดยบอกว่าอย่ามาหลอกนะครับทางด้านแอฟก็ได้ตอบกลับทันทีว่าอ้าวคิดว่าเต็มใจให้หลอกและแน่นอนว่าจากคอมเมนต์ที่ทั้งสองคนหยอกกันก็ทำเอาแฟนคลับเข้ามาคอมเมนต์แซวกันยกใหญ่ค่ะโดยบางส่วนก็บอกว่าเอ้าแล้วผมเข้ามายืนบิดเขินอะไรตรงนี้ทำไมแม่น่ารักกับคนของใจแบบนี้ขออนุญาตแหมยาวๆถึงดาวอังคารนะคะ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนไว้จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันนะคะ